แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ต้อนรับหน่อยเดี๋ยวก็จะถึงวันหยุดแล้วก็ต้องมีอะไรหวานๆไว้ทานกันสักนิดนึง
อืม ถูกต้องครับเขาเรียกว่าเติมความหวานให้กับกันและกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับคุณแพมมารอแล้วครับ
สวัสดีค่ะ จะบอกว่าพอมาด้านนี้เนี่ยต้องยิ้มหน้าบานกันเลยค่ะ เพราะว่าใครที่ส่งรายชื่อมาเนี่ยวันนี้ต้องลุ้นรับของรางวัลนะคะ ของรางวัลของเราก็คือเครื่องซักผ้าจากสมาร์ทโฮม โอ้โหอยากได้มากๆ จะบอกว่าเครื่องซักผ้าของเขานะคะ ดูดูข้างในค่ะ ดีงามมาก ซักผ้าได้ สี่ กิโลแถมปั่นหมาดได้อีกต่างหาก และจะบอกว่าทุกอย่างเลยนะคะที่เป็นของสมาร์ทโฮมเนี่ยมีการันตีถึง สาม ปีค่ะ ถ้าเสียเนี่ยเขาไปซ่อมให้ถึงบ้านเลยค่ะ โอ้โหดีมากส่งรายชื่อเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้ไทยแซ่บของเรามีของหวานแบบว่า โอ้โหน่ากินมากๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้นะครับจะเป็นขนมไทยโฮมเมดสไตล์ประยุกต์ครับดูสีสันสิครับสดใสน่ารับประทานซะเหลือเกินถามคุณปาล์มเลยดีกว่าครับสวัสดีครับคุณปาล์ม
สวัสดีค่
สวัสดีค
จากร้านวันวาน
ะ สวัสดี่ค่
ะ
จุดเริ่มต้นของที่ร้านเนี่ยมาได้ยังไงครับ
ะ ค่ะ เออจริงๆต้องบอกว่าเป็นขนมไทยที่เกิดจากการทำ thesis เพื่อจบเรียนจบปโทอะค่ะ แล้วก็ไปเหมือนทำ
เอ้าเหรอฮะ
plan ออกมา แล้วก็เลยทำออกมาเป็นร้านจริงๆเลยหลังเรียนจบค่ะ
อ๋อแล้วแล้วขนมไทยของเราจะเห็น
อ๋อ
ค่ะ
ว่าหน้าตามันโดดเด่นเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะที่เราอยากพัฒนา
ค่ะ ใช่ คือจริงๆเราก็จะพยายามหาว่าขนมไทยอ่ะมันมีคนขายเยอะแยะมากมายเลย เราจะทำยังไงให้มันแบบต่างจากคนอื่นดี ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วขนมไทยอ่ะทุกคนจะไปเล่นกับความเหมือนแบบเอ่อสูตรโบราณหน้าตา
อ
อืม
ที่มันสวยงามแบบดูหรูหรามีระดับหรือ
า
เออ
ว่าแบบดู ancient นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าเราอยากจะให้แบบเด็กรุ่นใหม่อ่ะที่เป็นแบบอนาคตของเราอะรู้สึกแบบอยากทานแล้วก็รู้สึกชินรู้สึกแบบอยากให้เขาไปเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน
อา ค่ะ อ๋
แล้วผม
ก็เลยเหมือนพยายามดีไซน์หน้าตา
อ
แล้วต้องบอกนะไม่ได้แตกต่างแค่ดีไซน์เพราะเดิมทีคำว่าขนมไทยเนี่ยส่วนใหญ่น้ำตาลสูงมาก
ค่ะ
อืม
กินแล้วต้องหวานนำมาก่อนเลยแต่ร้านนี้ไม่เหมือนกับที่อื่นใช่ไหมฮะ
ค่ะเราก็จะเน้นเรื่องความหวานน้อยด้วยเพราะว่าจริงๆผู้บริโภคสมัยนี้ก็จะแบบไม่ชอบทานหวานหรือว่าอยากให้มันหวานน้อยลงกว่าปกติในทุกๆอย่างอะค่ะ
อืม อืมดังนั้นคุณปาล์ม
จริง
ค่ะ
พาเรามาชมขนมหวานร้านพี่หน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เริ่มเป็นตัวนี้ก่อนนะคะนี่เป็นขนมสอดไส้ค่ะ
นี่เลยอา
หรือ
อืม
อุ๊ย
ว่าขนมใส่ไส
ฮะ
ป้กติอะหน้าตามันจะอยู่ในใบตอง
ใบตองใช่ไหม
ใช
ห่อแล้วก็มีกะทิก่อนแล้วก็เห็นไส้ข้างใน
่ใช่ ค่ะ ใช
แต่อั่นนี้คือเราจะเห็นไส้อยู่เลยเนาะ
ค่ะ ใช
ใช่ไห่มคะ
ค่ะอันนี้เราก็จะเหมือนแบบตัวไส้ก็จะคล้ายๆกันค่ะ เป็นไส้แบบมะพร้าวกะฉีกก็คือแบบเป็นมะพร้าวผัดน้ำตาลแล้วก็เอามาห่อไส้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปขึ้นพิมพ์เป็นรูปอีกทีหนึ่งค่ะ
ขึ้นพิมพ์ด้วยกะทิด้วยอีกทีหนึ่ง
ใช่
โอ้
โอ๊ย
ค่ะ
ย
หน้าตาสวยงาม
ให้มันสวยงาม
สวยงามมากนะครับ
อืม
ค่ะ
สวย แล้วต่อไปล่ะคะ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นขนมที่ทุกคนคุ้นเคยค่ะ
คุณปาล์ม
ขนมกล้วย ขนมมันม่วง แล้วก็ขนมฟักทองค่ะ แต่ว่าเอามาทำใส่พิมพ์เหมือนกันค่ะ
โอ้
แล้วก็เสิร์ฟเป็นแบบถาดแบบที่ทุกคนแบบเคยเห็น
โอ้ หน้าตาสวยเหมือนเป็นแบบรูปร่างเป็นดอกไม้ในทุกๆอันเลยอะ
ใช
ด้วยความที่ผมรู้มากฮะ
่ค่ะ
ผมเตรียมตัวมาก่อนแล้ว
ชิมเลยเชิญ
<chuckles>
ขอขอชิมหน่อยขนมกล้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งคำเลยนะ ผมอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหน
เดี๋ยวจะได้ถามป๊อปปี้ด้วยว่าหน้าตามันไม่คุ้นเคยแหละ แต่ว่ารสชาติเดี๋ยวดูซิว่า
อืม
ค่ะ
รสชาติยังเป็นขนมไทยแบบที่เรารู้จักกันหรือเปล่า
โอ้ยคุณ
เป็นไงคะ
มันจะมีความแบบว่า หน้าตาไม่คุ้นเคยจริง แต่รสชาติเป็นเหมือนที่คุ้นเคยครับ
อืม รสชาติ
แต่มันจะมีความหอมของกล้วยชัดมาก
อ่า
และที่สำคัญเนี่ยนะ ไม่หวาน อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากเลย ไม่หวานเลย แล้วมันพอดีมากเลยอะ
อ่า
เพราะเอาพูดตรงนะผมเป็นคนที่ซื้อขนมไทยไปไหว้พระที่บ้านบ่อยมาก
อืม
ผมจะมีโอกาสได้ชิมแบบนี้บ่อย แต่วันนี้ชิมแล้วรู้สึกตกใจเหมือนกันนะ อร่อยมากเลยอะ
เออ ไม่ได้สวยแค่หน้าตานะรสชาติก็ยังคงความเป็นไทยอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
แต่ว่าแค่ลดความหวานลงไปเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต่อไปล่ะคะ
อืม
อันนี้ค่ะก็น่าจะถูกใจเด็กๆเป็นขนมชั้นค่ะ
ขนมชั้นที่
โอ้นี่
ใช
เขาชอบเล่นมุกกันนะขนมเธอขนมชั้น
่ ใช่
คืออันนี้เลย
อันนี้เลยค่ะ หน้าตาจะเหมือนแบบวุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย มีลูกค้าถามมาเยอะมาก
อืม
ปกติเขาก็จะเป็นถาดแล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยม
อ่าใช่แล้วก็หั่น
อ่
ใช
เออ
่ค่ะ
า อันนี้ก็กลายเป็นดอกไม้สวยๆ หลากสีสัน
ใช่
ผมผมถามพี่ปาล์มได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วสามารถเลือกสีได้ไหม
จริงๆได้ค่ะ แล้วก็สีของเราทุกอย่างเป็นสีธรรมชาติหมดเลย
โอ้ดี
จะไม่ได้สีผสมอาหาร
อืม
สี
ค่ะ
โอ้
ธรรมชาติด้วยดีจริงๆ
ใช่ค่ะ
ดีนะ
เลยอ่ะ อย่างสีเขียวก็เป็นใบเตย
ใบเตยใช่ค่ะ
ชมพูล่ะคะ
ชมพูจริงๆอันนี้แอบให้ทายเป็นเอ่อน้ำแดงเฮลซ์บลูบอ
สตรอเบอรี่
อ๋อเหรอ
ยค่ะ
อ๋อน้ำแดงโฮบอยเหรอ
คะ
ใช่ก็เรียกว่า
ฮะ
อ๋อ
เป็นแบบเด็กๆคุ้นเคยกับกลิ่นบางอย่าง
โอ้ เออ
อ๋อ แล้วก็สีฟ้าก็อัญชันไหมคะสีเหลืองนะคะ
อัญชันใช่ค่ะ สีเหลืองเป็นแครอทค่ะ
อ๋อเหรอ
ฮะ เอาไม่ใช่เป็นสีส้มเหรอฮะ
แครอทเอ่อ
เป็นแครอทเหรอ
น้ำแครอทพอทำออกมาแล้วเป็นสีส้ม แต่ว่าพอเราไปผ่านแป้ง ผ่านการนึ่งเขาจะออกมาเป็นสีเหลือง
เออ อ๋อ
แล้วมีกลิ่นแครอทเหลืออยู่ไหมฮะ อยาก
ไม่เหลือแล้วใช่
ไม่เหลือแล้วนะเป็นเอาใช้
มีไว้แค่
จะเป็นสีอย่างเดียว
สีสกัดออกมาจาก
สี
ใช่ค่ะ
สารสกัดธรรมชาตินี่แหละอ่ะ
ค่ะ
อืม
มาต่อที่ข้างหน้านี้ อันนี้คือเปียกปูนหรือเปล่าฮะ
ค่ะ อันนี้จะมีเป็นผสมกันค่ะ เป็นขายดีที่สุดสี่ชนิดของร้านค่ะ
อ
เป็นขนมื
มิก
ม
ชั้นค่ะ ขนมกล้วยมันม่วง
อืม
แล้วก็เปียกปูนค่ะ
นี
เอ่อ
และที่อันนี้พี่ฝนอยากจะทานมากๆ
ค่ะ <chuckles>
นี่คือกะหรี่ปั๊บ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ของชอบ
แล้ว แล้วมันพิเศษกว่าร้านอื่นยังไงครับ
กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ จริงๆต้องบอกว่าของเราเครื่องแน่น แล้วก็แป้งบางมากๆ
อ
อ
เลยค่ะ
ื
ืม
ม ดีจังเลยอ่ะ และเห็นตรงนี้นะ เห็นไกลๆรู้เลยว่ามันไม่มัน
ค่ะ ใช
ปกติจะไม่ค่อย่ทานกะหรี่ปั๊บที่มันมันๆนะกลัวนิดนึงอยากกินแต่จะกลัวมาก
ค่ะ
แต่
ค่ะ
โอ้
นี้สังเกตว่าไม่มันเลยอ่ะ
นี่นี่คือคือจ้องจ้องเขม็งเลยนะพี่ฝนนะตอนนี้นะ
จ้องจ้องว่าต้องได้กิน
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> อ่ะแล้วมาข้างๆนี่แหละครับ อันนี้คือขนม
อันนี้เป็นขนมต้มค่ะ
อ๋อ
ขนม
อืม
ขนมต้ม
ต้มค่ะ
โอ้ยแต่สีสันสวยงามนะ
โอ
เหมือนกันค่ะ เป็นสีจากธรรมชาติค่ะ
้
แต่ว่าแดงตัวนี้จะเป็นแดงจากบีทรูท
อ๋อโอ้เป็นสารสกัดที่จากผลไม้บีทรูท
ค่ะ บีทรูทบีทรูท
อ๋
เนาะ จะมี
ค่ะ
อ
ความแดงม่วงนิดๆนะ
ใช
อ้อ
แอนโทไซยานินสูง
่
เนาะอ่ะแล้ว
<chuckles>
อันนี้นี่คือเห็นบอกว่านี่คือไฮไลท์หรือเปล่าฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นขนมที่หลาย ๆ คนไม่ค่อยรู้จักค่ะ เป็นขนมพระพายค่ะ
พระพลาย
เป็นขนมโบราณเนี่ยเหรอคะ
พระพายใช่ค่ะจริง
อ๋ออันนี้ต้องขอชิมเลยแหละเพราะ
ค่ะได้
โอ้โห
ว่า
<chuckles>
เอาจริงไม่เคยไม่เคยทานเลย
ค่ะ
พี่ฝนเกิดไม่ทันนะอันนี้อ๋อ <laughs> สงสัยไงสงสัยไง
<laughs> จ้า จ้าเราก็ไม่ได้ห่างกันสักกี่ปีหรอกนะ
อยากให้พี่ฝนลองหน่อย
<laughs> เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยค่ะ
<laughs> อยากให้พี่ฝนลองทานหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ ระหว่างนี้งั้นผมอนุญาตถามราคาหน่อย
ค่ะ ค่ะ
คุณปาล์มราคาเท่าไหร่บ้างเป็นกล่องอย่างเงี้
อืม
ค่ะเอ่อ
ย
ของเราส่วนมากจะอยู่ที่ราคา สี่สิบ บาทค่ะ ถ้าเป็นกล่องแบบนี้ก็คือขนมกล้วย
อืม
ฟักทอง มันม่วง ขนมชั้น
อ
เปียกืปูน
ม
กล่องละ สี่สิบบาทค่ะแต่ถ้าเป็นขนมที่
สี่สิบหนึ่งอ่ะ
เอ่อ ขั้นตอนการทำจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นพวก เอ่อสอดไส้ใช่
ใส่ไส้
อันเนี้ย
อืม
หกสิบ บาทค่ะ แล้วก็ขนมต้มรวมถึงพระพายที่เป็นกล่องแบบนี้ก็
อืม ขนมต้ม
หกสิบ บาทค่ะ
คือขนมหายาก
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ฝนเป็นยังไงบ้าง
อืมมันมีความหนึบมากๆตัวแป้งด้านนอกอะค่ะเป็นแป้งแบบหนึบๆนุ่มๆเลยอารมณ์นึกถึงเวลาเราทานโมจิอะแต่ว่าข้างในจะเป็นไส้ถั่วเหลืองที่แบบหวานน่้อยๆแต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ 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 ใช ค่ะ
อันนี้คือพี่ฝนแกะทั้งกล่องแล้วนะฮะเดี๋ยวอย่าลืมจ่าย
ค่ะ
<chuckles>
ตังค์ด้วยนะพี่ฝนนะ
จ้าไม่แพงคุณผู้ชมอุดหนุนกันได้เยอะๆเลยเนาะ
<laughs> หยอกหยอก ราคาดี ใช่แล้วมีอืม
และเห็นบอกว่ามีตรงนี้ด้วยเหรอคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแซนด์วิชห่อใบตองค่ะ จริง ๆ นอกจากขายขนมเป็นกล่อง เราจะมีการแบบบริการจัดเลี้ยงจัดเบรกค่ะ ก็เลยเอาเมนูที่มันหนักท้อง แล้วก็เหมือนแบบคนชอบทานระหว่างเบรกประชุม
อื
แต่ว่าถ้าจะทำให้
ม
อืม
มันเข้ากับร้านเรา ก็จะต้องเป็นอะไรที่แบบมีความกลิ่นไทย ๆ โบราณ ก็เลยเอา ห ใบตองเข้ามาห่อ
โอ้น่ารักจังเลยอะเนาะอย่างเงี้ยสวยมากเลยมีความไทยๆแล้วก็ทานง่ายด้วยเพราะว่ามันจับได้เลยแล้วก็เอาไปทานได้
ค่ะ ค่ะ ใช่
นี
ไส้มันก็จะ
สะดวก
่
ไม่หลุดออกมาด้วย
และเห็นว่านี่นะฮะเป็นเครื่องดื่มขวดละเท่า
อืม
ค่ะ
ไหร่ครับมีรสชาติอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ขวดละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ทุกคนแบบเหมือนเคยโตมาด้วยกันกับมันอยู่แล้วเด็ก ๆ อะค่ะ ก็จะมีเรื่องของแบบมะตูม
อืม
เก๊กฮวย กระเจี๊ยบ แล้วก็น้ำลำไย
ลำไยขวดละยี่สิบ
อื
ค่ะ
ห้าบาท
ใช
ม
เวลาเราเหลือน้อยแล้วฮะงั้นขอถามนิดนึงมีขนมหายากอะไรอีกฮะขอสั้นๆเลย
่ค่ะ ค่ะ เอ่อ ถ้า เอ่อ จริง ๆ ที่ทุกคนชอบ ขอเป็นขนมขายดีแล้วกันค่ะ เป็นเปียกปูน
อืม
ตัวเนี้ยจะเป็นแบบ Best seller ของร้านที่ทุกคนได้ชิม แล้วก็จะชอบมาก ๆ เลย
ราคาโปรโมชั่นเลยครับสุดท้ายนี้เลย
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่ดูรายการนะคะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยปกติก็ไม่แพงอยู่แล้วเนาะแล้วลด สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ให้แฟนรายการด้วยโทรไปสั่งกันได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับพี่ปาล์ม
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นเครื่องซักผ้าจากสมาร์ทโฮมค่ะ
แซ่บพลาซ่า
มาแล้วค่ะช่วยกันแซ่บใครที่ชอบกินขนมเปี๊ยะลาวาห้ามพลาดเลยร้านนี้ชื่อว่าเปี๊ยะปังพานทองแล้วสโลแกนเขานะคือเด็ดมากใครไม่ปังแต่เปี๊ยะปัง
อืม โอ้โห
แค่ชื่อร้านก็อยากทานมากแล้วค่ะ
เด็ด ค่ะ
ร้านนี้เมนู signature ก็คือว่ามีขนมเปี๊ยะทั้งหมดหกรสชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มลาวาอันเนี้ยจะขายดีที่สุด
อืม อ๋อ
เนี่ยหลายๆคนจะรู้จักขนมเปี๊ยะที่เป็นไข่เค็มลาวาเนี่ยเยอะแล้วนะแต่ว่าร้านนี้เขามีหลายรสชาติให้เลือก
ใช่ อา
จะมีฝอยทองค่ะ ฝอยทองไข่เค็มลาวา
อา ไส้ฝอยทอง ค่ะ
ฝอยทองช็อกลาวา
โอ้
หรือว่าใครที่ชอบแบบช็อกช็อกโกแลตล้วนๆก็จะมีช็อกลาวาด้วยนะคะเผือกไข่เค็มลาวาก็มีอันนี้ไม่เคยเห็นหรือว่าจะเป็นมันม่วงลาวา
อา ค่ะ โอ้ มีหลายไส้จริง
มีหลายไส้จริงเขาบอกว่าเขาอยากทำไส้ที่แบบไม่เหมือนคนอื่นแล้วเขาอยากืจะแบบให้ร้านตัวเองคือ
อ ม
signature มีแบบมีมีหน้าใหม่ๆอยู่เรื่อยๆค่ะจะบอกว่าขนมเปี๊ยะเจ้าดังย่านพานทองตรงนี้คือเขาใช้ไข่เค็มลาวาแท้ๆถ้าเป็นไข่เค็มลาวากับช็อกลาวาเนี่ยกล่องละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นแต่ว่ารสอื่นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วแพมจะบอกว่าขนมเปี๊ยะดูแบบนี้ทำยากมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก้
อา ค่ะ กว่าจะได
ว่าจะได้เพราะว่าเข้าไปดูแล้วโอ้โหใช้เวลานานมากไหนจะแป้งนอกแป้งในไส้อีกโอ้โหฉันยอมแพ้แล้วไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว
อืม อ้อ ซื้อเขาดีกว่าเนาะอือ
ซื้อดีกว่าเนาะเออดีกว่าใครที่อยากจะทานนะคะสั่งซื้อได้เลยเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สอง แล้วโปรโมชั่นนิดนึง
อืม
ใครสั่งซื้อเนี่ยปกติมันจะมีค่าส่งเนาะ
อา
ปกติเนี่ยหนึ่งร้อยนะคะแต่ว่าโอ้ยแซ่บพาซ่าค่ะมารายการเราแล้วต้องมีโปรโมชั่นดีๆแน่นอนเหลือเพียงหกสิบบาทจะซื้อกี่กล่องก็ได้
ค่ะ อ๋อ ด
ดีงามมากๆใครอยากจะซื้อนะคะโทรมาเลยค่ะที่
ี
ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของแพมก็หมดลงไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่น้ำฝนและป๊อปปี้มีของรางวัลแจกอีกแล้วก็ท่านผู้ชมไปลุ้นกันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาครับผมมาถึงช่วงเวลาที่ต้องแจกอีกแล
อื้
ววันนี้
มจ้ะ
นะครับขอล้วงฝั่งขวาลึกๆเลย
เออ
มาครับ
อะ
ปึ๊บอ้าวมาหลายชื่อเหลือเกินนะเอาชื่อนี้แล้วกันนะขออนุญาตนะครับ
ค่ะ วันนี้เป็นคุณธนงศักดิ์ ฮั่นประเสริฐค่ะ
นี่
เดี๋ยวโทรไปหานะคะ
ครับพี่ฝนฝากเลย วิธีการร่วมสนุกของเราง่ายมากนะครับผมส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามานะครับผมชื่อจะอยู่ในกล่องนี้จับมาได้เป็นชื่อของคุณนะฮะแค่โทรไปรับสายก็รับของรางวัลไปเลยและใครนะฮะที่ส่งมาหนึ่งเดือนเนี่ยแค่ครั้งเดียวก็พอ
ค่ะง่ายๆใช่
ไม่ต้องส่งมาหลายครั้งนะครับ
เพราะว่ารายชื่ออยู่ตลอดเดือนเลยนะคะ
ใช่แล้วนะโหลุ้นมากอยากให้ได้รับของรางวัลสถิติของอาทิตย์นี้นะครับรับทุกวัน ยังไม่มีใครไม่รับเลยนะ
เหลือเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราลุ้นกันว่าคุณธนงศักดิ์จะลุ้นไหมเอ้ยแต่วันนี้เป็นเหมือนชื่อคุณพี่ผู้ชายอีกแล้วเนาะ
เฮ้ย อย่า เออใช่
เนาะ
ใช่ฮะเพราะเมื่อวานก็เป็นคุณผู้ชายเหมือนกัน
อ่า
วันนี้เอาล่ะรับสายหน่อยฮะ
รับไหม รับไหม พี่ธนงศักดิ์
เราอยากแจกจริงๆนะ
ใช่ แล้ววันนี้เราแจกเป็นเครื่องซักผ้าด้วยไง
ใช่ นะฮะเอานะถ้าถ้าไม่จับเราอาจจะต้องจับชื่อต่อไปนะครับ
โอ้ อาจจะไม่สะดวกรับแน่เลยอ่ะ
โอ
โอ้ ไม่สะดว้ก ไม่สะดวก
ไม่ ไม่ทันเนาะวันนี้นะ
วันนี้เวลาหมดแล้ว ขอยกยอดไปวันต่อถัดไปแล้วกันนะคะ
ใช่ ครับผมแต่วันนี้นะฮะพวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
ค่ะวัน แซ่บพาซ่า สวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าส์